30 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส ในการพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระญาณวชิโรดม วิริยังค์ สิรินทโร อดีตเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญยนนทวิหารและอดีตประธานกรรมการคณะสงฆ์ธรรมยุตประเทศแคนาดาซึ่งมรณภาพเนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2563 สิริอายุ 100 ปีเศษพรรษา 80 สมเด็จพระญาณวชิโรดม วิริยังค์ สิรินทโรเดิมชื่อวิริยังบุญทีกุลเกิดเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2463 ที่จังหวัดสระบุรีเป็นบุตรของขุนเพ็ญภาชนารมกับนางมั่นบุญทีกุล เมื่ออายุ 11 ขวบได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนวัดสุปัตนารามจังหวัดอุบลราชธานีจากนั้นบิดาบารดาส่งให้ไปอยู่วัดกลางหรือวัดนารายมหาราชจังหวัดนครราชสีมา โดยมีความมุมานะเรียนบาลีไวยากรณ์เมื่ออายุ 14 ปีพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญจึงได้นำบวชเป็นชีปะขาวและบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 16 ปีณวัดสุทธจินดาจังหวัดนครราชสีมา โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญสอนวิชากรรมฐานและได้ติดตามไปปฏิบัติกรรมฐานเดินธุดงค์ในพื้นที่ธุรกันดารเป็นเวลาหลายปีส่งผลให้การบำเพ็ญเพียรพัฒนาขึ้นตามลำดับ ต่อมามีโอกาสได้ฝึกปฏิบัติข้อวัดต่างๆกับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรณวัดป่าสัทธารวมจังหวัดนครราชสีมา ในปี 2484 อุปสมบทณวัดไทรงามอุทกสีมากลางทะเลบ้านหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีทั้งยังมีโอกาสได้ศึกษาพระธรรมวินัยข้อวัดและการปฏิบัติสมาธิกรรมฐานกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตและได้เป็นพระอุปัฏฐากเป็นเวลาถึง 4 ปีระหว่างนั้นได้บันทึกคำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตก่อนจะเผยแผ่คำสอนนั้นแก่สาธารณชนผ่านหนังสือมุตโตไทย ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตนใต้ร่มกาสาวพัสได้เผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามาอย่างต่อเนื่อง โดยได้สร้างวัดในประเทศ 15 แห่งสร้างวัดไทยในแคนาดา 6 แห่งสร้างพระวิริยมงคลมหาเจดีย์ศรีรัตนโกสินทร์และพระพุทธมงคลธรรมศรีไทยประดิษฐานณวัดธรรมมงคลเถาบุญยนนทวิหารวัดธรรมมงคล นอกจากนี้ยังสร้างโรงเรียนมหาวิทยาลัยอาคารโรงพยาบาลสถาบันต่างๆในประเทศอีกหลายแห่ง มีผลงานการประพันธ์หนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาหลายเรื่องได้รับการถวายรางวัลและประกาศเกียรติคุณด้านการพระพุทธศาสนาจากหลายหน่วยงาน โดยดำรงตำแหน่งสำคัญทางสงฆ์อาทิเจ้าอาวาสวัดทรายงามอุทกสีมากลางทะเลและเจ้าคณะตำบลขลุงจังหวัดจันทบุรีเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญยนนทวิหารประธานสงฆ์คณะสงฆ์ธรรมยุตในประเทศแคนาดา และเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระญาณวชิโรดมเป็นสมเด็จพระราชาคณะฝ่ายวิปัสสนาธุระ อันหนึ่งวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลออกเมรุพระราชทานศพสมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังสิรินทโรณอาคารบุญญาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญญนนทวิหาร